ท่านได้ยินเสียงผมให้เฝ้าจดเฝ้าลิงโยกสองขาวเข่งเข่งเลยจังมาฟังล่ำโตกับผมบ่ได้มาประจำนั่นที่ปีเทือว่าบ่เสือมืออื่นมือฮื้อสิเห็นผมบ่ฮื้อขันบ่จ้างมาใหม่ มือนี่ยาพ่อใหญ่เจ้าภาพศรัทธาเพิ่นไปจ้างผมมาให้ฟังคักๆบ่แม่นได้ไปหลักไปต้มไปแกงจ้างผมมาแสดงด้วยเงินคักแน่ขอบอยากให้พ่อแม่ได้ฟังล่ำดีฟังกับฟังฟรีๆบ่ได้เสียพ่อบาทและยังอนุญาตให้ปีบให้โห่หรืออยากลุกขึ้นโยใส่น้ำก็ได้แต่ว่าหามบ่ให้แก้ผาป้าหำอยากไอเศร้าหมอลำศรัทธาเพิ่นว่า <laughs> นอกจากนั้นเสียยังกะยาบ่ได้หามจักแนวหรือสีเมื่อเล่นเอวกับลูกแม่เฒ่าก็แล้วแต่ใจเจ้าผู้ผลมาคล้องเท้ายกตั้งแต่สองเท้าเปิดขึ้นดำหนึ่ง บ่ได้หมอลำบ่ได้เฮ็ดลงไปเด้อ <laughs> น้อยก็ง่ายลงตึงผู้บนมากเสียงทอดบ่ฟังลำพ่อก่อนนอนมิดจีรีนั่นก็เป็นหน้าที่ของไผของมัน มื้อนี้มาพ้อกันก็ขอบคุณอย่างใหญ่พ้อกันใหม่ก็คือน้ำเห็นปลาเนื่องจากว่าศรัทธาได้ทำบุญสั่งก่อเพิ่นได้ไปติดต่อหมอลำทั้งสองมาประคับประคองลำโตฝีปากส่วนผู้ชายนั้นหากเลือกได้ธนา แต่ว่าผู้สีมาป่าสั้นขันแข็งเพื่อสีซิ่งตำแหน่งแซมเปลี่ยนหมอลำนั่นคือแม่บักหำคิงกลม นมเหี่ยว <laughs> รถตกหลุมดู <laughs> มันเลยตกค้อน นี่บ่เพิ่นว่าสาวหมอลำมันยามณีน้อยกับท่องแปนน้อยไปล่ำบ้านใดผู้เว้าเหี่ยวออกเป็นน้ำเป็นในว่าสันแม่มาพอแล้วก็สมซาสมลือซื้อกะงาม น้ำกะเพาะป้าเจ้าอุ้มสุมคือสิตุ่มลูกดีคือสิตีลูกไห้คือสิอ่อยลูกง่ายคือสิง่ายลูกไหวข้านโกยขึ้นใส่ผัวเจ้าตึงเลิงเบ้อทึ่งห้อมลุมคือสิซุมอยู่เลื่อยนอน้ำห้องหน้าหน้ากะหน้าแม่ป่าซุมกะสร้างหัวมันทอเนาะ
นั่งนี่แม่
เอาเดินก่อนหมอแค้น
อิหยัง เอื้อยอีหยังนั่น โอ้ยอย่าลืมยามฝนตก เออเออไป ค่ะ กินข้าวกัน บอกคันขอยไปมันสิยาวนะไปไป
ละแม่นว่าเดือนางขนเอาลานนอแต่พ่อปานนี้สิลีลาดันจ้าไปทางไม่นี่ไปคนลำไม่ไปสองสองตึมหนุ่มจักก้าวเรื่องคุณแผนแสนยากบาละยังบ่แล้วแต่เน้นแก้วแอวสาวพระทอนเท้าเข้าบวชเป็นเน้นเห็นวังทองลูกงามพอเหลวจะไม่ใจเน้นแก้วหนหวยดินดันทุกสันอยากไปกระใจเจ้าบ่เบยโอ ทิมเมยที่ฉันเคยแลมอง โอ้วันทองพี่นี่มองโอราพี่นี่หลงทางมาหาแม่วันทอง พี่รักน้องแต่แต่นานแสนนานทองจะไม่สงสารพายแก้วหรือทองสองจ้าเว้าน้ำกันลอยอินบ่มีไผได้ยินมีแต่นางและถ้าไปจ๋าเว้าความกันปากฟองเบามือหยอกเกียมยีกตาภาษาบ่าวสาวซุ่มสู่บ่มีไผเห็นหูคุยกันจนคำตะวันหลับป่าไม่ไปสองเท่าห่างกันเก้าวันบันตอนขันยามแรงคนนอนหลับสู่คนดีแล้วทางเน้นแก่พระดาวนมาทองจิตหนางวันทองจึงก็อยู่บ่ได้กระใจเจ้าบ่ไหวนกยางใหญ่ลงจากกูดีแล้วเอาผีไพ่มาขี่ไปบ่มีซาผีไพ่เจ้าผ้าเดินเพื่อนยางท่านถอดเพื่อนนางเท่าก็เลยล่วงขึ้นไปเฮือนข่วงหลวงไขเปิดบ่ได้ประตูใส่ไล่ก่อนทางกุญแจใส่ดีหน้าแน่นคุณแทนได้เอามนต์อกเป่ากุญแจเลยเราฟงไขให้ป้องไปเท่าจึงได้เข้าสู่ในเฮือนเห็นวันทองก็อยู่เตียงนอนนิ่งพนอนดิ่งข้างวันทองซ่อนบอนเอามือซ่อนกอดสอนไปซ่อนข้างต่างเข้าคืนมือเศร้าล่าจากกันนี้ความเดมีสั่งอันพันเหลืองบ่มีเครื่องค้ำของแนวใดจักอย่างนั่งสั่งเท้าแล้วก็เท้าสั่งน้องไปน้องน้ำใส่กัน หัวโอกชาละวันทองน้องยา หัวอกชาละวันทองน้องยาผีก็ลาไปก่อนจะไปซ่อนกับใคร โจโจไว้คุณแผนสากรกาวที่ตอนหน้าพุ่นคุณสร้างหาง